สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอขุนยวม งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการปรับพื้นฐานจัดการกระบวนการเรียนรู้ นักศึกษาสกร.อำเภอขุนยวม ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนกิจกรรมการพบกลุ่ม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้น และการประเมินการรู้หนังสือกศน.ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การจัดการศึกษาสำหรับชุมชนบนพื้นที่สูง สสช.วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงาน การจัดการศึกษาบนพื้นที่สูง ณ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านพยอย ตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประชุมจัดทำแผนโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ โครงการหลวง สวพส ณ สกร.อำเภอขุนยวม ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงาน การจัดการศึกษาบนพื้นที่สูง ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมพิธีงานรื่นเริง ต้อนรับเทศกาลดอกบัวตองบาน อำเภอขุนยวม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามบินเก่า อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยสกร.อำเภอขุนยวม ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ สาธิตอาชีพ กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง การทำอาหารไทยใหญ่ การทำขนมไทยใหญ่ การทำขนมครกโบราณ การทำขนมจีบ การทำกล้วยทอดสมุนไพร การทำสารพัดยำสร้างอาชีพ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมพิธีบวชป่า บ้านแม่กี้ ตำบลแม่กี้ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ลงแขกดำนา สามศาสนา สี่ชาติพันธุ์ เครือข่ายนาข้าวเก้าสี ก้าวตามรอยพ่อ อยู่อย่างพอเพียง เพื่อสร้างต้นแบบให้กับชาวบ้าน ณ สวนยาดา บ้านในสอย จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีเปิดงาน เทศกาลดอกบัวตองบาน บนดอยแม่อูคอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาแปดเหลี่ยม ทุ่งบัวตอง ดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคเรื้อรัง มะเร็งเต้านม และสุขภาพจิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกร.อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมถวายกฐิน ณ วัดหางปอน ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำกิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ณ วัดโพธาราม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สกรอำเภอขุนยวม ขอขอบคุณค่ะ